สวัสดีครับพี่น้อง นี่นะครับ ขั้นตอนการย้าย ย้ายจากพู้นครับ มาไว้ฝั่งพี้ ประมาณ 30 เมตร ทยอยขนนั่งร้านแล้วครับ บัดทีนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่ายกสูง ยกต่ำๆ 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 <laughs> โอ้ โอ้ รื้อลง รื้อลง รื้อลงชั้นหนึ่งซั่น รื้อลงดีกว่า รื้อลงชั้นหนึ่งดีกว่า พอดีย้ายมาทางแผงครับ มันสูงโพด มันโยกครับ คนสูงต่ำบ่ท่อกัน แล้วก็ยกขึ้นบ่พร้อมกัน ล้ออยู่ไสล่ะล่ะ ฮะ ยูทูบเบอร์คนสวย ล้ออยู่ไส
เอาล้อขึ้นยังอ่ะ เขาถึงเฮียนแหม เอาล้อ
แหม เว้าแต่อันเรื่องอดีต ไอ้ <laughs> ผู้บ่าวลักรับไอ้ดีดเฮียนเด้ได้ข่าวอ่ะ เอ๊ะ รื้อมันก็รื้อแป๊บเดียวเด้ล่ะ ว่าพื้นก็ได้ รื้อแป๊บเดียว
แต่ย่านโพดว่าหั่น
เป็นตาย้านดอก อ้ายยืนอยู่นี่ อ้ายยังบ่เห็นย้านหยังเลย
เออ แม่นแล้ว เอาไหนวะ
<laughs> ย้านทับคอผู้บ่าวเตียงเนี่ย
บ่อยู่แล้ว
โอ้ บักเหลี่ยมเอ้ย
เกิบขาดไปหาเกิบ
เร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวไปถอด เดี๋ยวไปเปิดมาแป๊บนึง ตั้ง เป็นรูปเป็นร่างอะ
วางไว้นี่บักหลายแล้ว
เออไว้นี่ก็เอาไว้นี่อัน
ผมตั้งฝั่งนี้คือเก่าแล้วแต่ผมไปรถ
ขนฟังใดก็ได้ขนน้ำกันคือเก่านะ เออผู้ใดเด็กน้อยอ่ะยกหลายๆเนย ผู้เฒ่าเที่ยละอันสองอัน <laughs> เด็กน้อยหลายๆเนี่ย เพื่อหลังเมื่อบักเลียมเนอะทำท่าเท่าเลยบ่น่ะ ยกสองอันบักเลียม เพื่อน่ะ น่ะ โอ้ยบ่เบิ่งหลานเป็นตัวอย่างเลย ต่างกันบ่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะต่างกันบ่ ปีหน้าปีเฮ้ยแดะ อีใบบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาตั้งงานนำบ่เนาะ
บ่ไหวบ่ได้ ลูกเรียน
โอ้
โอ้ยเบียดา
อย่าไปด่าหน้าเมือง ผมก็ยกไปอันไหนมันก็ได้ขนน้ำกันคือเก่าเนาะหามงเอ้ย
เอาเบิ่งนี่เบียงขา เบิ่งเบียง
นะครับใหญ่พาแดดครับ เอาคักๆปะ ให้มันถึกใจเพื่อนครับ ให้เหลือสองชั้นครับ พอบ่อันตราย โอ้ มือลิงตัวเดียวมึงเอาไปเตี่ย
เอามันเสียดได้ไอ้ ไปไหน ไปพูดให้พี่
ทางพุ้น ทางพุ้น ไปพุ้นเลย ไปพุ้นเลย ทางพี่ทางร้านหลายแล้ว ทางพี่ทางร้านหลายแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปพุ้นละ ไปพุ้น ไปพุ้นวะ ทั้งพี่ทั้งร้านหลายแล้วเนาะ บ้าดิ เดี๋ยวเหลือคนเก็บรายละเอียดอีกครับ อุปกรณ์เฮาเหลือข้างหลังอีกเพียบครับ เอาลงไป ข้างนี้เป็นหยัง เพิ่นเล่น 3 ทุ่มพุ้นเนาะ เออ
ไปเรื่อยๆ รถขายโอ่งนี่
เดี๋ยวพาไปขนของซอยลูกน้องกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ